สวัสดีครับ สวัสดีแฟนเพจชัยภูมิบ้านเมียทุกท่านนะครับผม สำหรับวันนี้นะครับ แอดมินก็จะเอาคลิปชมวิวถนนชัยภูมิบ้านเขว้ามาฝากแฟนเพจทุกคนนะครับ คลิปนี้ความยาวประมาณ สี่ นาทีนะ อ่า ถ้าใครอยากดูบรรยากาศชิลๆ อยากนั่งฟังแอดมินเล่าเพลินๆนี้ก็ดูจนจบเลยนะครับ เพลินๆ สบายใจเหมือนนั่งฟังเพลงเพลงนึงอ่ะ ประมาณ สี่ นาทีนะครับ <laughs> นี่แหละ เพียงแต่ว่ามัน มันเป็นฟังแอดมินเล่าเรื่องราวต่างๆนะครับ อ่า ถนนเส้นนี้นะครับ ชัยภูมิบ้านเขว้าเนี่ย จริงๆมันเป็นส่วนหนึ่งของถนนที่ยาวไปถึงนครสวรรค์เลยนะ จากชัยภูมิบ้านเขว้า หนองบัวระเว ขึ้นเขา แล้วก็ยาวถึงภักดีชุมพลนะครับ แล้วก็ออกไปโน่นแหละถึงนครสวรรค์ ซึ่งสำหรับบางคนที่แบบเขาอยากไปภาคกลางหรืออยากไปภาคเหนือ เขาก็อาจจะมาเส้นนี้ได้นะครับ แล้วแต่ความสะดวกความถนัดของแต่ละคนนะครับ อ่า ถนนเส้นเนี้ยเมื่อก่อนเป็นสองเลนแคบๆนะ แอดมินจำได้เลยตอนที่แอดมินมาทำงานที่ชัยภูมิใหม่ๆ สมัยนั้นก็เป็นหนุ่มโสดนะครับ ก็วันหยุดว่างๆ ไม่มีอะไรทำอย่างเงี้ย แอดมินก็นึกสนุกขับรถเล่น อ่า การล่อบ้านมันอยู่ในสายเลือดเงี้ย <laughs> ประมาณนี้นะครับ แอดมินก็เลยแบบ เฮ้ย ขับรถเล่นดีกว่า ไปดูถนนเส้นนี้ อยากรู้ว่ามันจะพาเราไปถึงไหน ก็ขับไปเรื่อยๆนะครับ เนี่ยก็ผ่านบ้านหนองบัวขาวเนี่ย อ่า ผ่านบ้านหนองบัวขาว อ่า ผ่านบ้านเขว้า อ่า ยาวไปอย่างเงี้ยครับ หลุบโพอะไรแบบนี้ไปเรื่อยๆ โน่นแหละ อืม ถึงหนองบัวระเว วัดพระอาจารย์จืออย่างเงี้ยนะครับ วัดเขาตาเงาะอย่างเงี้ย แล้วก็ยาวไปโน่น จนกระทั่งขึ้นเขาที่เขาพังเหยนะครับ ตอนนั้นจำได้เลย แอดมินก็ไปจอดชมวิวที่จุดชมวิวเขาพังเหย สมัยนั้นนะครับ สมัยที่ยังเป็นถนนสองเลนอยู่ จากนั้นก็ลงเขานะครับ แอดมินก็ขับผ่านอำเภอภักดีชุมพล ซึ่งตอนนี้แอดมินก็ไม่เจอนานละ ไม่ได้ไปนานละ อ่า ก็คิดอยู่ว่าเดี๋ยวจะหาเวลาไปภักดีชุมพลอยู่นะครับ วันไหนมีเวลาว่างๆ แต่มันก็ไกลเหลือเกินนะครับ จากตัวเมืองชัยภูมิเนี่ยไปภักดีชุมพลประมาณร้อยกิโลอย่างเงี้ยนะครับ อ่า แต่สมัยนั้นนะ แอดมินก็ไปมาแล้วครับ ร้อยกิโลก็ช่างก็ไปมาแล้ว คือด้วยความที่เราแบบไม่ได้คิดไม่ได้คาดหวังไม่ได้ตั้งเป้าหมายอะไรก็ขับไปเรื่อยๆ ตอนนั้นแอดมินก็ขับไปเรื่อยๆ พอถึงภักดีชุมพลปุ๊บ เราก็ไปต่อที่หนองบัวแดงนะครับ ดื่มด่ำกับบรรยากาศสองข้างทางวิวภูเขาอย่างเงี้ย ท่ามกลางแบบ ธรรมชาติ มองไปทางไหนก็มีแต่ความเขียวขจีนะครับ แอดมินว่ามันก็เพลินดีนะ ผมก็ขับไปเรื่อยๆ ขับไปเรื่อยๆนะครับ ตอนนั้น ก็มาถึงนี่แหละ หนองบัวแดง จากหนองบัวแดงก็ขึ้นเขากลับมาผ่านผาเกิ้ง ผ่านผาเกิ้ง แล้วก็เข้าเมืองชัยภูมิ อื้อหือ สนุกสนานครับ ระยะทางรวมก็ประมาณ สองร้อย กิโลเมตรได้ สนุกสนานครับ ถ้าเกิดมีเวลาว่างก็อยากให้แฟนเพจลอง ลองดูแล้วกัน จริงๆ ถ้ามีมอไซค์ผมว่ามันก็น่าจะสนุกกว่านี้นะครับ ไปเรื่อยๆ แต่สัก สองร้อย โลจะไหวไหมนะ ไม่เคยขับไกลขนาดนั้นเหมือนกัน <laughs> แต่ที่สำคัญก็ภรรยาคงไม่อนุมัติครับ แผนการเนี้ย <laughs> ครับผมเอาเป็นว่าถ้ายังไงก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe ติดตามทั้งเพจ Facebook อ่า หรือว่าจะเป็นช่อง YouTube หรือจะไป TikTok ด้วยก็ได้ครับผม ถ้ายังไงก็ขอบคุณมากครับทุกคน สวัสดีครับ